วัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ ครับวันนี้เราจะมาเข้าภาคพยากรณ์กันต่อ ครั้งที่แล้วเราก็พยากรณ์ของช่วงเดือนตุลาคมเกี่ยวกับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับวันนี้ ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน ก็จะมีดาวสองดวงย้ายก็คือดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะครับผม เราก็ไม่อยากแยกละขอรวบไปเลยละกันเพราะว่ามันเดิน ไปในเส้นทางเดียวกันแล้วก็ไปใน ลัคนาราศีตุลเช่นเดียวกัน มันจะมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับชาวราศีต่างๆ ก่อนหน้านี้ ดาวหกอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดาว พุธอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ละอัน เกิดอุปสรรคปัญหา มีทั้งดีและร้ายต่างกันตอนนี้ วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับนี่คือลัคนาราศีตุลนะครับเข้ามาอยู่ตรงนี้ดาวหกก็จะย้ายดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับแล้วก็ส่วนอีกสองวันดาวสี่ ก็จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งราศีตุล เช่นเดียวกันฉะนั้นการพยากรณ์ จะตอบว่าดีไม่ดีก็จะมีทั้งดีและร้ายนะครับแต่ส่วนมาก น่าจะออกไปในแนวทางที่ดีเนื่องจากหนึ่ง ดาวศุกร์นั้นออกเป็นตำแหน่งเกษตร ส่วน ดาวพุธนั้นได้ตำแหน่ง ตกจากอุดนิดนึงก็คือเรียกว่า อุจจาภิมุขนะครับผม จากแต่ละราศีนั้นจะมีเกณฑ์อย่างไรครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ อย่างไรก็ตามก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนนะครับผม ที่จะสรรสร้างคลิปที่ดีๆออกมาทำนายอนาคตกันออกมา อะไรดีก็ดีอะไรไม่ดีเราเตรียมตัวรับมันหาทางแก้กันนะครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์ ลัคนาราศีธนูบ้างนะครับว่ามีเกณฑ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในการย้ายของดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะครับลัคนาราศีธนูนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม ดาวศุกร์และดาวพุธได้มีการย้ายเข้ามาปึ๊บอยู่ในตำแหน่งของราศีตุล ความหมายก็จะเอาเข้ามาผสมผสมกันครับขอเริ่มที่ดาวพุธก่อนดาวพุธอยู่ตำแหน่งปัตตนิ แล้วก็อยู่ตำแหน่ง อ่ากรรมะการงานเข้าลาภผล ครับ การทำนาย บวกกับราศีตุลครับผม ช่วงนี้ชาวราศีธนูนั้น จะใช้ความรู้ความสามารถในการทำงาน งาน มาจากตรงนี้เหมือนกัน ความรู้ความสามารถที่มันเกี่ยวกับเรื่องของสังคม ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีอายุเยอะแล้วก็เป็นลักษณะการปกครองคน management ทุกอย่างครับ ช่วงนี้สี่ได้ตำแหน่งที่ดี ครับเข้าตำแหน่งของราศีตุลฉะนั้นการปกครองนั้นที่มีลักษณะเป็นการปกครองแบบยุติธรรม การใช้ศีลธรรม เข้ามาช่วยนั้นทำให้การงานของชาวราศีธนูนั้นโดดเด่นมาก ได้รับผลตอบแทนที่ดี ได้รับการยอมรับจากทางสังคมนะครับผมว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงทำงาน แบบที่บอกไปทางเรื่องของสังคม การจัดการสังคม การเรื่องของการปกครอง ก็ตามอาจสมมติเป็นคนที่มีอายุน้อย ก็อาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนฝูง สังคมครับดูแลกัน เอ้ย ไปทางซ้ายดีกว่านะอย่าไปทางขวาเลยมีลักษณะเป็นผู้นำเป็นผู้ ให้คำปรึกษาที่ดี ทำให้ตัวเองนั้นโดดเด่นขึ้นมามากอ่ะเรากลับมาเรื่องของการเงินบ้าง การเงินนั้น ไปดูกันที่เลขหก เลขหกนั้นเข้าในตำแหน่งลาภต้องดีแน่ๆได้ตำแหน่งเกษตร แต่มาจากภพอะไรอริครับผม ก็คือจะมีทั้งเสียและดี ช่วงนี้ชาวราศีธนูนะครับ ดาว ศุกร์ดาวการเงินนั้น เป็นเรื่องของ ลาภะโชคลาภฉะนั้น อาจจะเข้าสู่ภาษิตไทยบางอันได้ก็คือ น้ำขึ้นแล้วก็ต้องรีบโกย ครับช่วงนี้ เข้าลาภะครับแม้ว่างานงานประจำ รายได้เสริม พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์หรืออะไรก็ตาม เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ต้องโกยอย่างเดียว แต่การโกยเนี่ยพอดีมันตกในตำแหน่งอรินะครับผมครับอาจจะเกิดความโลภ มากขึ้นมาในลักษณะที่ยิ่งได้แล้วกูก็อยากได้มากกว่าเดิมได้เท่านี้กูไม่ได้แล้วกูต้องเอาคูณสองคูณสามก็ให้ระวังตรงจุดนี้ว่า กลัวว่ามันจะไม่ได้เลย หรือเปล่าครับลองดูนะครับทุกอย่าง มีการยืดหยุ่นมีเทคนิคได้หมดครับแต่จะมีความโลภที่จะเข้ามาอยากจะได้มากกว่าเดิม ส่วนการเงินนั้นดีแน่นอน เนื่องจากได้คู่ธาตุ ลมอยู่ในตำแหน่งลาภก็ ถ้าเกิดว่าเลขตัวเดียวก็จะได้ได้หนึ่งแต่พอดีเป็นเลขคู่กันเป็นคู่ที่ดีครับลาภผลใหญ่แน่นอนครับโชคลาภก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาให้ชาวราศีธนูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับการพยากรณ์อันนี้เพราะทุกอย่างดู ค่อนข้างจะเป็นไปในแนวทางที่ดีนะครับระวังเรื่องความโลภอย่างเดียวที่จะเตือนกันเอาไว้สำหรับชาวราศีธนูครับขอให้โชคดีทุกคนครับรับเป็นก้อน ครับก็นี่ก็คือ การพยากรณ์รวบเลยนะครับของดาวศุกร์และดาวพุธนะครับผมช่วงเวลาก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเดือนตุลาคมครับก็นับแล้วคร่าวๆก็ต้องมีประมาณสามอาทิตย์หนึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ เกณฑ์ที่จะเกิดและวิธีการลูกล่อลูกชนต่างๆนานาผมก็ได้ทำการบอกกันแล้วนะครับผมครับอย่างไรก็ตามขอให้ ทุกๆคนท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอให้โชคดีมีชัยปัญหาที่เกิดทุกอย่างมีทางแก้ไอ้ที่ดีๆรีบตักรีบโกยเอาไว้ครับ อย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนนะครับ จิตอาสาทำความดีกันเข้าไว้ ครับ ก่อนจะจบรายการผมขอฝากอีกนิดนึงว่า ดาวคู่นี้ จะเดินไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ จะกระเถิบกันค่อยๆไปตรงต่อไปเดี๋ยวเราจะ พยากรณ์กันต่อไปว่ามันมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ